อ่ะแล้วพวกนายวันนี้เราก็ อยู่กันในเกม Roblox นะก็ แมปตัดต้นไม้ ใช่ ตัดต้นไม้ทำลายป่านี่แหละ อันนี้ไม่อยู่ในพีไว้เอ้า ได้เป็นหีบฟรีหนึ่งอัน ได้อะไรมานะ ลองเล่นดูอะ เออคือต้นไม้ขึ้นมาเอ้า ออโต้ด้วยแหละ อ่าไปหากล่อง โอ้แรงเหมือนกันนะ ได้ฟรีมาหนึ่งอัน เอา แล้วมันก็จะแนะนำสอนเราเล่นเนี่ยกลับมาเปิดกล่อง โอ้โห เออเมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างอะ หอกสงคราม ไม้ไม้ อ่าเครื่องตัดผมนะแล้วก็ ฮะกล่องไฟ กล่องไฟ เอา เอาไว้ก่อนเลย อันนี้ควันควัน หอกเดิมเรียกว่าหอกได้ไหมกระบองได้ไหม เอ้ยเราตัดง่ายอยู่เอ้ยเราไปโซนนั้นได้ไหมมันเริ่มยากแล้วนะ เอ๋เก็บกล่องระดับสองมันล็อก เราเปิดไม่ได้แน่ตรงนี้ ตรงนี้เราเปิดไม่ได้เนี่ย เราต้องหา ไอ้นี่ใหม่ เครื่องรุนแรงใหม่ ฟาดดีต้นไม้หาย อ่าต้นใหญ่ก็เอาได้อยู่ แต่มันมีเป็นโซนอ๋อเนี่ย โซนนี้เริ่มตียากแล้วแต่ก็ตีได้นะ นี่ มันมีอ๋อมันมีระดับของมันอยู่ อ่า อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อันนี้จะ น่าจะปลดล็อกให้เราหรือเปล่า ถ้าเราได้มา เดี๋ยวดูซิเราเราจะไปไกลได้แค่ไหนครับ ของซินนี่ พันไหมฮะของวันนี้เป็นคนที่อ้าย อันโคตรใหญ่ ได้อยู่ เราไปต่อได้อยู่ อ๋อนี่ไงมัน อันนี้โซน เขียวอ่อน อ่าไป เขียวเข้ม เขียวเข้มได้อยู่ครับ โซน สีฟ้า ระดับไม่พอ อ่าแน่นอนเรา นี่ไง มันมันมีค่าความ นี่ของเราความแข็งแกร่งของเราอยู่ พลังของเรา นี่อยู่ที่ร้อย สามโอ้โหสองร้อยห้าสิบคือซึ่งเราตัดไม่ได้แน่นอน อ่าเดี๋ยวสิเราได้อะไรมาบ้าง ที่ อันนี้สายมันใหญ่พอสมควร พลังใช่ไหม นี่สำใส่ โอเค นี่เล่มใหญ่เล่มใหญ่ เล่มใหญ่อยู่ ฟันไว้ฮะ ปึ๊บ พลังไม่ค่อยจะมีนี่ไงมันเพิ่มตามเลเวลของเรา นี่ ตัดได้ ระยะที่กว้างขึ้น เก็บ มันก็จะไวขึ้นแล้วก็ได้ตังค์เยอะขึ้น แล้ว ตังค์ที่มีเราทำอะไรได้ เออนั่นสิ อยู่ข้างๆนี้ไม่น่าจะมีอะไร ที่จะซื้อได้ร้านค้า อ้าว อย่างนี้ซะงั้นนะ เดี๋ยวดูสิ มาดู อ๋อ เงินมาปลดล็อกตรงนี้ เอ๊ะตรงนี้มันล่อตาล่อใจนะมันล่อตาล่อใจ กดปั๊บเข้าให้ เรียบร้อยเปิดขึ้นมาขอแบบใหญ่ๆได้ไหมห้าร้อย ซึ่งมัน สามร้อยถึง หนึ่งพันโอ้โห ก็คือเรา ไม่ได้ของที่ใหญ่มากแต่ก็ใช้ได้ ซึ่งพลังการตัดโอ้โห โอ้โห นี่ ชิปล็อกอะชิปล็อกแล้วแบบ กวาดอย่างนี้ฮึบอย่างนี้ได้ไหมฮึบ ไม่ได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไหนดูสิแค่ เพียงเจ็ดสิบเก้า Robux นะคุณก็ ตัด ได้อย่างราบรื่น โอ้โห โซนนี้บอกเลยว่าอันนี้เอาเราไม่อยู่ เก็บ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  เก็บครับ เอาไปโซนต่อไปเลยได้ไหม มีอยู่แค่นี้หรอ นู่นนู่นเดิน มันจะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวซิดูเขตนี้นี่เขตนี้เราก็มาได้ เขตสีทอง ได้ตังค์เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ เก็บ อ่า เรา เดี๋ยวเขาเก็บอีกนิดนึง เลเวลยังไม่ถึงอันนี้เลยอ่ะขอขอเลเวลสิบเก้าก่อน นี่ตรงนี้เราไปไม่ได้ หรือไปได้ เดี๋ยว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  โดดดึงดึง ขึ้นได้ไหมมันมันขึ้นต้นไม้ได้ไหม ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ งั้นข้างบนก็ไปไม่ได้โอ้แย่จัง เนี่ย อันฝั่งนู้นน่าจะอีกเป็น อีกโซนหนึ่ง น่าจะต้องเข้าประตู teleport ถึงจะไปได้แหละ อ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะเลเวลสิบเก้าละจะได้เปิดกล่อง หีบแดง ได้ละ โอ้โหเงินเงินขึ้นมาเป็นล้านกว่าเนี่ยยืน แช่ฟาร์มอยู่ตรงนี้ ใกล้แล้วนี่ไงเลเวลสิบเก้าแล้วน่าจะทำให้เราเปิดกล่องได้ละ หยุดวิ่ง ต้องเรียกว่าหยุดตัดต้นไม้ได้ไหม เปิดฮะมีด อ่า แอปเหล็ก ไปทั้งหมดเลย เรื่อยๆอ่าขวาน เปิดฮะ ค้อนอ่าเริ่มสีม่วงละ คาตานะ อืมอืม อ่าได้ตามนี้ สีทองฮะ ได้กล่องมาเยอะมาก ไม่รู้จะพอไหม ไปถึงกระเป๋ามันจะพอไหมเนี่ยอืม ได้สีแดงมาด้วยเริ่มรัวเริ่มรัวเออ รัวรัวเพื่อนรัวเพื่อนรัว อืมได้มาเยอะมากสีแดงตีศูนย์นะ ตีศูนย์ตีศูนย์ อ่าสีแดงออกตีศูนย์เยอะมาก อ่าอยู่กับกล่องสีแดง เปิดทั้งหมด เอาตีศูนย์ล้วนๆเลย นี่ คาถาจักรพรรดิอันนี้เรียก ขอนหรือขวดใช่ไหมต้องไปดูอีกทีหนึ่ง อ่ะอันนี้ทำไมเพิ่งเปิดเนี่ย เลยฮะ นี่ เฮ้ยแคบทิ้ง เปิดสิ เปิดทั้งหมด นี่สีทองมา สีทอง อันนี้จะน่าจะเป็นไซส์แบบ ใหญ่พิเศษ คือทั้งหมดนะ ของสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเค เอายังไม่หมด อ๋อ ไซส์ใหญ่พิเศษไซส์ใหญ่พิเศษ นี่ เอายังไม่หมด สีม่วงอะสีม่วง นี่คาตานายักษ์สีทอง อิโต้ยักษ์ ใช่ไหม ดาบเลื่อยโอเค นี่กล่องสีแดงนี่ นี่ ไซส์ใหญ่เป็นพิเศษ อ่ะ โอเค อาวุธฮะ มัน มันจะขาย อ๋อ มันจะขายอันข้างล่างทิ้งเลย ไหนดูอันนี้ สามสายฮะ นี่โอ้ ใหญ่อยู่นะ ในลองอาวุธที่น่าจะเป็นแบบว่า นี่ไง ดาบใหญ่ ไหนขอลองไอ้นี่หน่อย นี่กวด อืม ฟัน มา โลกสอง ห้าสิบ ชิวๆ โอ้โห สีแดงมาเลย ตรงนี้เราก็ยังชิวนะ ชิวอยู่ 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 ขอกลับไปนิดนึงอะ โอ้ ได้รับสีแดงมาเลยเหรอ เกินไปเปล่า ระดับใหม่ ระดับใหม่ เปิดละ มันเปิดได้อยู่ อันนี้ยังเปิดไม่ได้ เอาไว้ก่อน ปลดล็อกโคตรแพง นี่ อัปเกรดอาวุธ เห็นอยู่ เห็นอยู่ อัป เกรดพลัง อัปเกรดขนาด อัปเกรดความเร็ว โอ้ ได้อยู่นะ นี่ อ่าฮะ อันนี้โซนแรกใช่ไหม สีแบบแบบครึ้มๆหน่อย ยังไม่มี เริ่มละ ต้นไม้เริ่มเรืองแสงขึ้นมาละ โอ้โห เข้ามานี่ เข้ามานี่เก็บให้เองเลยปะเนี่ย โซนไหนเป็นโซนอะไรนี่บ้างอะ อันนี้ยังชิลอยู่เลย เงินก็เพิ่มไวมากเลย เพิ่มไว เพิ่มไวอยู่ อันนี้โซนนี้เขาตัดกันใช่ไหม ไม่น่าใช่ หรือเปล่า มันต้องมีกล่องสีทองเยอะๆป่ะ เออ นี่ มัน แล้วโซนไหนมันดีสุดเนี่ย นี่แหละปัญหาที่การซื้อขวด Robux มา แล้วมันไม่รู้ว่าโซนไหนที่แบบ มันได้ของเยอะไง ปัญหา คือมัน มันคือมันไปได้อะ มา โซนนี้ ของธรรมดาอยู่นะ หรือว่ามัน แค่ข้างในตรงนี้เหรอ จากนี้แหละ โซนนี้น่าจะเป็น น่าจะดีแล้วมั้ง ดีที่สุดละ มันเป็นโซนเล็กๆ แล้วก็สีสว่างสุดแล้วเนี่ย อ่า น่าจะตรงนี้แหละมั้ง หวัง อ่า ลอง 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 ลองดูแถวเนี้ย นี่ก็เพิ่มไว้ เลเวลก็เพิ่มไว้อยู่ โอเค เลเวลสิบเก้าเหมือนเดิม แต่เราจะฟันกันอยู่ตรงนี้ แล้ว แล้วโตยากด้วยนะ โอ้ แล้วก็จะขึ้นมา แล้วก็จะขึ้นมา ขึ้นมาเร็วหน่อย มาเดี๋ยวพวก นักตัดอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค โซน โซนนี้แหละ น่าจะเป็นโซนที่ดีที่สุดละ แล้วขึ้นยากด้วยนะ เดี๋ยวรอเลเวลสิบเก้าเหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยไปโซนต่อไป โอเค เราเลเวลสิบเก้าละหยุดเลย ไปเปิดกล่องกันนะ เปิดทั้งหมดอ่ะ อันแรก อืมมาก็สีแดงแล้ว กล่องสีแดง นี่ ได้มาบ้างเนี่ย โอ้ได้เลยขวัญ กล่องสีเหลือง ระดับก็น่าเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะ เปิดโดนรัว โอ้โห เริ่มได้ของดีเริ่มได้ของดี นี่จะเป็น ขนาดใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ไซส์สองร้อยโอเคยังยังไม่ใหญ่มาก แต่เริ่มมีสามร้อยขึ้นมาให้เห็น นี่สามร้อย up สามร้อย up หกร้อย นี่อันนี้กล่องใหญ่พิเศษหรือเปล่า โอ้เจ็ดร้อยอ่ะ อ่าหมด โอเคไหนดูซิเราได้มาบ้าง อันนี้ โอเคร้อยกว่าล้าน อันนี้สองล้านโอเคยังสู้มัน ที่เราซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า Robux ไม่ได้นะครับ อ่าไซส์เจ็ดร้อยฮะลองดูไอ้นี่ มา อ่า ฟาดแนวตรงแบบนี้ ตรงอย่างนี้เลย โอ้โหขนาดนี้ยังไอ้นี่เลยนะเนี่ย ยังตีเข้ายากอยู่นะ ดูดิ โอ้โหกว่าจะตีเข้า my god เออเรายังเป็นโลกต่อไปไม่ได้ ยี่สิบ เอ็ม โอ้โหเรามีล้านเดียว อัปเกรดก่อนแล้วกันเนี่ย เออ มา จะได้ ความเร็ว ความเร็วแล้วกัน เราไม่ได้อัพพลังเลย พลังนั้นน่าจะเยอะพอแล้วนะ งั้นไปครับฟาร์มต่อ อืมหลังจากอัปเกรดมา ดีไวขึ้นดีไวขึ้น ขนาดนี้ไม่รู้แต่ดีไวขึ้นแน่นอน เดียวอีกนัดเดียวเท่านั้น มันต่อเรื่อยๆฮะก็ต้นไม้ก็ ขึ้นมาไวอยู่นะ จากตอนแรกๆที่มันแบบ ช้ามาก นี่เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆละ นอนอายอยู่ขึ้นมาไวอยู่นะ ตอนแรกคือแบบตัดหมดอะตัดหมดกว่าจะขึ้นอะโอ้โห รอเป็นนาทีเลยนะ แต่ตอนนี้ไวขึ้นเยอะ ใกล้ถึงแล้วใกล้สองล้านแล้ว สองล้าน สองล้านเรียบร้อยฮะไปโลกต่อไปได้ก่อนอื่นเนี่ยเปิดกล้องก่อน โอเคอันนี้ได้เริ่มต้นเนี่ยไซส์เล็กๆซึ่ง ก็ไม่น่ามีใครอยากใช้หรอก เปิดต่อ เริ่มสายใหญ่แล้ว อ่า เริ่มมาที่ สายใหญ่ ใหญ่ขึ้นอีก สองร้อย นี่ เจ็ดร้อยใหญ่พิเศษ แต่ก็เหมือนอันเดิมอะ ใช่ไหม นี่กล่องนี้สิ เออ ขวาน หมด เออโอเค มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ในโลกต่อไป ยี่สิบล้าน นี่ นี่เรายังชิลอยู่นะ อือหือ มีแต่มลพิษใช่ไหมเนี่ย นี่เอ้ย เริ่มไม่เข้าละเริ่มไม่เข้าละเริ่มไม่เข้าละ เริ่มไม่เข้าท่าละ เอ๊ยยังตีได้อยู่ อืม เจ็ดสิบเก้า Robux จบโลกสุดท้ายไม่ได้นะตี ในโซนนี้ได้อยู่ โซนนี้เรายังเราดูในไทยได้อยู่อะ นี่ เราต้องอัพพลังแล้วก็ ไอ้นี่เพิ่ม เอ๊ะแต่ ตังขึ้นน้อยมากเลยอะ ดูดิ คือเรากลับไป โลกเดิมอะแล้วไปฟาร์มไอ้ต้นสี เอ้ยไปโลกแมกมาเออ ไปฟาร์มไอ้ตรงนู้นก่อนก็ได้ มาได้เงินแล้วก็มาอัพ อะไรประมาณนี้ นี่ นี่ดิ มัน ได้น้อยมากเลย เทียบกับโลกแล้วคือ คือเรามาโลกใหม่แล้วเข้าใจไหม เงินที่ได้อะมันควรได้เยอะกว่านี้ เนี่ย โอเค เอาแค่ไหนแค่นั้นก็ได้เปิดก่อน เดี๋ยวนี้จะมีอะไรดีๆให้เราไหม โอ้โห โอเค เดี๋ยว ไม่เอา โอ้ แต่นี่อยู่นะ พลังที่ได้คือแบบ เยอะอยู่อะ เอ๊ะหรือว่าเลเวลเรายังไม่มากพอ ต้องให้ level up เยอะกว่านี้ก่อนไหมอ่าลองดูกันนี่โซนที่มันตียากที่สุดมันอยู่ตรงนี้ โอ้ ไหวไหมเนี่ยไม่ถึงเราอะไหวไหมเนี่ย ตรงนั้นโดนขังแล้วนะ โอ้ ตายละ แล้วเราจะไปไหวเหรอไหวไหมเนี่ยเราเนี่ย ไม่ต้องอัพ เลเวล เยอะขึ้นกว่านี้ อ่า ก็ตีไม่เข้าเลยครับ อืมก็